แกงไข่มดแดงใส่ผักหวานค่ะ แกงแบบบ้านๆนะคะ ค่ะวันนี้มีเมนูของสูงมาฝากนะคะ เป็นแกงไข่มดใส่ผักหวานนะคะ นี่มาดูเครื่องปรุงของน้ำพริกก่อนนะคะ น้ำพริกก็จะใช้พริกสดอาจจะเป็นพริกสีส้มสีแดงหรือพริกเขียวก็ได้นะคะ ประมาณสามช้อนโต๊ะค่ะ ใส่ลงไปในครกเลยค่ะ แล้วก็ หอมแดงค่ะ กระเทียมค่ะ อย่างละหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็จะมีเกลือป่นค่ะ ครึ่งช้อน หนึ่งช้อนชาค่ะ เกลือป่นใส่ไปเลยค่ะ เครื่องน้ำพริกนะคะ แล้วเราก็จะ อ่า หลังจากที่ตำเสร็จเราก็จะเติมกะปิลงไปด้วยนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราตำ ค่ะ เมื่อน้ำแกงเดือดเราใช้พริกแกงที่เราตำ แบบนี้นะคะ ตำแบบป่าๆเนี่ย เทลงไปเลยค่ะ ใส่เครื่องแกงแบบบ้านๆนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ละลายเครื่องแกงในน้ำเดือดนะคะ ในเครื่องแกงก็จะมีเกลือกะปิที่เป็นเค็มอยู่แล้วนะคะ เราไม่ต้องใส่น้ำปลาหรือไม่ต้องใส่ เกลืออีกนะคะ อันนี้จะพริกแกงเป็นอย่างนี้เลยค่ะ เมื่อเราดูว่าเขาใกล้เดือดแล้วเนี่ย เราก็ใส่นี่เลยค่ะ ไข่มด ผักหวาน แล้วก็มะเขือส้มหรือมะเขือเทศลงไปเลยค่ะ ปริมาณของ ของน้ำที่เราใส่ไปประมาณหนึ่งถ้วยแกงนะคะ แล้วก็ พริกแกงก็ประมาณสองช้อนโต๊ะ ส่วนไข่มดเนี่ย ประมาณสามร้อยกรัม นะคะ ประมาณสามขีดนะคะ แล้วก็ ผักหวานอีกหนึ่งกำมือใหญ่ๆนะคะ ใส่ทุกอย่างไปพร้อมกันได้เลยค่ะ ปรุงลงไปเลย นะคะ พอเดือดก็ชิมดูรสตามชอบนะคะ ตามชอบ ใส่ผักหวานลงไป นะคะ ค่ะ สุกแล้วค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปชิมแกงผักหวานไข่ แกงไข่มดแดงใส่ผักหวานค่ะ แกงแบบบ้านๆนะคะ